มาดูโปรไฟล์ครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดกับหนึ่งร้อยหกสิบสาม ต่างกันห้าเซนติเมตรครับส่วนสูงครับห้าสิบผักผมมาสวยเลยครับดัง <laughs> จะหมุนจระเข้ฟาดหางครับหางสั้นไปหน่อยครับดังก้องฟ้า โอ้เปิดมาก็ใส่กันเลยครับ
ประเภทเดินลุยด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
โอ้โหนี่ครับจะเตะแบบวาดสองชั้นครับซานา ดูครับ ก็ลักษณะคล้ายๆการถีบหน้าเน็ตนะครับเตะแบบคาราเต้ครับ
เดินลุยเข้าหานะครับดังก้องฟ้า
แม่ส่งซานานี่มาสไตล์คิก boxing แน่นอนครับ ดูครับ
อื้อหือ ปลายหน้าไปครับยังตีไม่ได้ครับดังก้องฟ้า โอ้โหดูครับจะป้ายหน้าเลยครับซานาส
อ่าแค่ยกขาอย่างเดียวเลยครับ <laughs> ดูครับ
สไตล์คิก boxing เลยครับแบบนี้โอ้โหยกอย่างเดียวแล้วไม่โดนเป้าก็โดนสิครับแบบนี้
โอ้ยวงในก็เจอดังก้องฟ้าสิครับ เอาอีกแล้วครับ <laughs> หลุดก็โดนหมัดครับ
แม่แกขยันวาดเหลือเกินครับ
อ่าชอบศิลปะหรือเปล่าครับ ขยับขยับ
โอ้โหเหวี่ยงศอกกลับครับน่ากลัว
อืม เอาโอ้โหเหวี่ยงหมัดกันครับ โดนบ้างไม่โดนบ้างครับคนละตุ๊บคนละตับครับ
โอ้โหโดนเลยนะครับ แต่กองฟ้าไม่สนใจครับเดิน อัดหมัดเข้าไป มองที่มุมเลยครับซันฮาส แม่ไปออกลีลาท่าทางเยอะเลยครับหมดแรงหรือเปล่า
โอ้หายใจยาวเลยครับเป่าปากอยู่ครับสนัท ดังก้องฟ้า แหมโดนเราต้องระวังหมัดแบบเหวี่ยงกลับหลังนะครับ วงในนี้กดอยู่เลยครับดังก้องฟ้า โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นครับแม่
เดินอาดอาดเข้าไปเลยครับ โอ้แกเตะลักษณะที่พยายามจะปาดหน้าเน็ตเลยครับ
แหมพยายามเหลือเกินครับแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จครับ โอ้ยโดนแข้งของดังก้องฟ้าเข้าไปครับ
ช่วงปลายยกเหมือนจะช้าลงไปเลยนะครับซานาสฟายาส
ดังก้องฟ้าก็ เดินลุยไปเรื่อยครับ
อ้าวเหวี่ยง เสียหลักล้มลงไปทั้งคู่ครับ แม่ยังคล่องแคล่วรวดเร็วอยู่นะครับในช่วงต้นยกครับซานาสมาเลยครับ ลูกถีบลูกเตะของเธอ มามิติเดียวแบบนี้ถ้าดังก้องฟ้าจับทางได้นี่แน่ เดี๋ยวมีสิทธิ์โดนครับ
น่ะแม่พูดไม่ทันขาดคำครับ ดังก้องฟ้าเองก็ยังดู หาจังหวะไม่ได้ไม่ลงตัวอยู่ครับโอ้ยต้องระวังครับ spinning back fist ครับเหวี่ยงหมัดกลับหลัง
แม่ท่ายากนี่ใช้แรงเยอะนะครับซานาส ใช้แล้วตัวเองจะหมดแรงเองเลยครับ
ดังก้องฟ้าก็กวักมือเรียกครับจะไปไหน พี่จะไปไหนคะ
อืมตัดล่างครับสวย อ้าวเสียหลักครับ ต้องทำให้ซานาฟายาสนี่เคลื่อนไหวช้าลงก่อนนะครับ
อาวุธนะไม่มากแต่ท่ายากในเยอะครับซานัส
โอ้ถีบหน้าอีกแล้ว ยกเท้าสูงจริงๆครับซานาส
อืมเนี่ยครับแต่ขณะที่ดังก้องฟ้าก็โจมตีข้างล่างนั่นแหละครับ ขวางหน้าจะตีครับแม่ยังตีไม่ได้ครับ โอ้เดินเข้าหามาเป็นรถถังเลยครับดูครับ หวดแข้งขวา อืม มีอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับแม่เวียงกับหลังเนี่ยครับไม่ศอกก็หมัดมันต้องมีโดนบ้างแหละครับซานัส
แผ่ดังของฟ้าก็ไม่สนใจครับเดินตะลุยเข้าใส่ครับเวียงซ้ายปลายขวาเหมือนกัน
โอ้ว่ายน้ำเข้าหากันอีกแล้วครับ
โอ้โอ้จะออกไปทางไหนดีครับจะออกไปทางไหนดีแหหมุนออกมาได้ครับ หยิบซ้ายยัน ขยับไปใกล้ๆ
หายใจนี่โอ้ดูอาการนี่ออกเลยครับ ซานัส โอ้ดูหายใจตัวโยนเลยครับ แหมจะยกอีกแล้ว
วงในครับ
เดินโยกเข้ามาครับดังก้องฟ้า สายอาดอาดเข้ามาเลยครับ โอ้หมัดถ้าแม่นกว่านี้อีกสักหน่อยนี่แม่น่าจะเป็นเรื่องกว่านี้ครับ
ไหลตัดล่างครับดังก้องฟ้าแหม่กวักมือเรียกครับบอกให้เดินมาหน่อยขี้เกียจไล่แล้ว
สนานบอกไม่ <laughs> โอ้ถอยต่อครับ
อ่าเสียหลักล้มลงไปใครครับแต่ละคู่โอ้โหน้ำลายสอครับ
โอ้ย
อัดกันไม่อยู่ใส่กันไม่ยั้งจริงๆ
แม่แล้วทันทีที่เสียงระฆังดังก็ใส่กันเลยครับ โอ้มาอีกแล้วครับพลังต้นน้ำครับสนัท
กวักมือเรียกครับ
แต่สนัทก็แค่ยิ้มอะครับไม่ไป
วนไปรอบๆครับซานาส ดังก้องฟ้าก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ
โอ้ยพยายามป้ายหน้ากดคอครับ สนาดีต่อยมวยไทยสมัครเล่นเยอะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะเข้าออกก็นี่ครับโดนอีกแล้วครับ หมัดก็เป็นลักษณะหมัดทุบๆครับ
ก็ดูแล้วก็ไม่ได้หนักหน่วงอะไรนะครับ แต่ว่าอย่าไปโดนบ่อยก็ดี
ของแบบนี้ครับอาวุธแบบนี้โดนแล้วก็มี พลาดได้ครับ อ่ะดังกองฟ้าเองก็ต้องหาจังหวะให้แม่นกว่านี้ครับ
ขยับหาจังหวะให้ตัวเองครับดังก้องฟ้า โอ้นี่ครับบุกเข้ามานี่ไม่โดนสักหมัดเลยครับซานาส
ดังก้องฟ้าเดินเข้าหาบ้างครับ จิ้มซ้าย
แบ็คคิกครับไม่โดน
ถ้าขายาวกว่านี้อีกสักหน่อยไม่แน่ครับ <laughs> ก็ยัง เนี่ยยกโยยงโยกันอยู่ครับโอ้โดนครับหมัดนี้ครับ
โอ้โห back kick ไม่โดน แหมจังหวะบุกเข้ามาน่ากลัวครับแต่ว่าอาวุธได้ออกไม่โดนตัวดังก้องฟ้าครับ โอ้ช้าลงไปเยอะเลยครับซานาสครับในยกนี้
หายใจแรงหายใจยาวครับน่าจะหมดแล้วครับโอ้ดังก้องฟ้าแม่ก็ยังพยายามอยู่ครับ แต่ก็ติด คล่อมไปครับ
จับป้ายอีกแล้ว ช่วงปลายยกครับ
แม่ <laughs> จะทำอะไรครับดังก้องฟ้าสลับเท้าหลอกครับ ดูเหมือนจะเตะครับ ขยับขยับ หลุดโอ้ยโดนครับหมัดขวาเข้าลำตัว แล้วก็ว่ายน้ำเข้าหาล็อกคอครับสนัท เอาทีมงานบอกอีกยี่สิบวิครับเป็นดังก้องฟ้า Smart Heart Power Pack Girl ครับ รถถังเมืองย่าโมครับสาวโคราชครับทายาทนักมวยดังในอดีตครับคว้าชัยไปได้ครับ